LannaAPIN Chanel สวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดทุกคลิปนะ สวัสดีค่ะทุกคน มาอยู่ในคลิปเปิดสุ่มซึ่งวันนี้เรามาเปิด กล่องพัสดุปริศนาอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ บอกเลยว่าในนี้หนักมาก
รอบนี้กล่องอะไรคะ popmart อีกไหมคะ
ใช่ค่ะ ชิป อ้าว กรรไกร กรรไกรพังอ่ะกรรไกรหัก กรรไกรหัก ไหนใช้ได้ใช้ได้แหละใช้ได้ ก็ใช้ได้ ว้าว ชู ทุกคน แกะแล้ว เราแกะเสร็จแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็กำลังเปิดอยู่ด้านในที่เจอกับบอยมัน
วันนี้มีกี่กล่องคะเนี่ย
มีสามกล่องค่ะ แรกฮ่าใครมีแก้วเหรอ
อ่า
ใครไม่มีใครนะเกม
Crying again
ต่อไป สิบสี่ปี
อืม
ยังท้ายละ แต่ไม่ท้ายสุดก็คือเรา เราคุยค่ะอีกแล้ว ก็ในกล่องก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะทุกคนสามตัวนี้ เอง
นี่
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรารู้แล้วนะเราเลือกแล้วว่าเราจะเปิดตัวไหนเป็นตัวแรกนะคะตัวแรกที่เราจะเปิดนั่นก็คือน้อง Cry Baby นั่นเอง นี่ซึ่งทุกคนเราเราได้ตัวไหนไปแล้วนะสองตัวนี้
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เรามาสีชมพู
วันนี้ เราจะเอาฝาแฝดป่ะคะ
ก็ต้อง ตัวนี้ไม่ก็ตัวนี้ตัวนี้สามตัวนี้แหละเพราะว่ามันน่ารัก เราจะมาสามตัวนี้นะทุกคนซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเราจะได้ตัวนี้เปล่านะเพราะว่าน้องเป็นสีเรนโบว์ซึ่งวันนี้ชมพูทั้งตัวเลย คือได้หรือเปล่าไม่รู้ไงทุกคน มาฉีกกันเลยดีกว่า โอ้ย โอ้ย เปิดยาก ขออนุญาตตามนะคะทุกคน ไม่ใช่หนึ่งคือตัวนี้ไม่ใช่พวกข้างไม่ใช่สามตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่เรียนแต่เขาไม่ใช่ตัวตัวนี้มีสิทธิ์ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ ก็คือมีสิทธิ์แค่หนึ่ง สองสามสี่ห้า มีสิทธิ์แค่ห้าตัวนี้ อื่นไม่มีสิทธิ์แต่ถ้าออกเป็นตัวอื่นก็คือแบบ นอนเลยนะก็คือแบบน่ารักน้องมัน so cute อ่ะ มา แกะกันเลย อยากได้อยากได้อยากได้ขอตัวที่อยากได้ตัวที่อยากได้ตัวที่อยากได้
ไหนอ้อยไอตัวนี้สวย
ตัวนี้น่ารักมากน้องมีความ
เป็นเรนโบว์
so cute เวอร์
อืม
น้องยังตั้งไม่ได้นะคะทุกตัวน่าจะมีฐาน
ว่าเป็น ตัวเป็นลื่น
ตัวน้องไม่ไม่ได้มันตัวไม่ได้มัน
ลื่นลื่น
ปอมาลำเอียงอีกอย่างน้องพึ่งน้องพึ่งทำไมได้ใหญ่กว่าเพื่อน ลำเอียงถุงเล็กกระจิ้นลิด ลำเอียงมากป๊อปมา ทำไมป๊อปมาคนรู้ไหมทำไมป๊อปมาชอบลำเอียงใส่ถุงอันเชิงไม่เท่ากัน ว้ายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเคน้องไม่ได้หักน้องไม่ได้หักแต่เราใส่ไม่ค่อยเก่งนะทุกคนโทษน้องว่าใส่ด้านนี้ เรากลัวให้ตากล้องใส่ดีกว่ากลัว
เอาวางไหมคะเอาวางแล้วก็ใส่ เอาตอนนี้วางก่อนแล้วก็ค่อยเสียบ
โอ้แบบไหนค่อยถูก มันแย่
อืม
ยานาก็เป็นเหมือนเพื่อนเลยค่ะ Love is love
Love is love อื
รัก
ม
กับรักก็คือน้องก็คือน้องรัก นะเราจะเรียกน้องว่าน้องรัก น้องน่ารักดูดิน้องมีความ so cute น้อง so cute มาก
น่ารักมากตัวนี้
so cute so so น่ารัก <laughs> ตัวต่อไปให้ตากล้องเลือกว่าตัวไหน
อาลาบูบูเดี๋ยวค่ะ อืมเดี๋ยวเราค่อยปิดฉาก ตัวนั้นคืออะไรนะคะ
ด้วย เรื่องสิบสี่ปีประมาณ
สิบสี่ปี
ว้าย <laughs> นี่ทุกคนก็คือลาบูบูโยคะซึ่งเราได้ไปแล้วหนึ่งตัว
เราได้ตัวไหนไป อืมตัวเล่นโยคะ
นี่
<laughs> นอนเสือโยคะ
โยคะทุกตัวเลย โยคะทุกตัวยกเว้นตัวนี้น่าจะยกเว้นตัวนี้ สองตัวนี้ แต่ตัวที่เราอยากได้ก็คือตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่น้องคนนี้กับน้องคนนี้ไม่อยากได้สองตัวนี้ ไม่อยากได้ <laughs> มาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ตัวไหน อือ popmart ทำให้มันเก่งง่ายกว่านี้ได้ไหม โอ้ยแล้ว เป็นฐานนะหนูเห็นฐานมันแล้ว มีแค่ฐานในนี้มีแค่ฐานเท่านั้น โหมีสิทธิ์สองตัวอุ้ยมีสิทธิ์ไปสีม่วงได้นะเมื่อกี้เห็นฐานชมพู มีสิทธิ์สามตัวนี้ แค่สามตัวนี้ตัวอื่นไม่มีสิทธิ์ก็คืออย่างน้อยก็ไม่ใช่ ไอ้ตัวนี้มันมีฐานแต่ว่า ยาวยาว ยาวทำไมมันยาวจัง อุ้ยมันสีสีม่วงอ่ะเนี่ย ไม่ใช่ดิมันไม่ใช่สีม่วง มาแกะกันดีกว่าทุกคน กำมะหยี่เวอร์ ไม่ได้
ว้า
สีฟ้าอ้าวสีฟ้า
สีฟ้า อันนี้เล่นอะไรคะเนี่ยเขาเรียกตัวอะไรเนี่ย
เล่น ไม่แน่ใจเหมือนกันที่
สปริงหรืออะไร
สปริงมั้งน่าจะเป็นสปริงนะ
อ๋อฟ้า วันนี้เราก็ไม่ได้ใส่สีฟ้านะเนี่ย
แต่ฐานมันชมพูไงคะ
อ๋อ
แต่ฐานมันชมพูไงคะ
น่ารักอยู่น่ารักอยู่
ไม่ถ้าไม่ใช่ฐานก็จมูก
อืมน่ารักน่ารักอยู่
หมุนได้
อ่า
ฐานน้องมีความ ใช่น้องโซคิวมาก นี่การน้องก็จะแบบสามารถปีกออกมาตั้งได้
อืม
แต่เราไม่อยากปีกเยอะกลัวน้องหัก <laughs> เหมือนทำเค้กเลยอะที่แบบต้องกินแบบเนี้ย เราหิวจัดแหละเดี๋ยวแบบแบบหิวจัดกินลาบูได้หรอนะเนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นรอยปากมาให้อยู่แล้ว กัดน้องมีความโซคิวเวอร์ น้องก็คือน่ารักมากเป็นขนกำมะหยี่ทั้งตัวนะคะ แบบยกเว้นหน้าน้องของน้องอันนี้ก็จะไม่เป็นกำมะหยี่นี้แล้วก็ฐานโยคะหมอนมีหมอนพิงมาด้วยแต่น้องพิงอะไรอ่ะไม่เข้าใจแป๊บๆน้องล้มแล้วนะ
อ๋อพิงหมอนนะคะออกกำลังกายไง
แต่แต่ว่าน้องต้องพิง อ่ากำแพงอีกทีนะคะไม่งั้นหมอนนี่ล้มนะล้มแน่หมอนอะ โอ้น่ารัก <laughs> ตัวต่อไปเลยไหม นี่ไปตัวต่อไป สิบสี่ปีที่คนตามห หากันฉันได้มาครอบครองแล้วค่ะ น่ารักมากสิบปีน้องมีขวัญใช่น้องมีขวัญน่ารักมันจะตกอีกแล้ว <laughs> ถ่ายทีไรฝนมีตก
มืดเลยค่ะ
ที่เลย
นี้เราจะมาเอาสกาวแพนด้าดีไหมคะ
กาแมนดาตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่น้องสอง นี้ตัวนี้ตัวนี้
อื
ตัวนี้ได้แต่ว่าตั้งไม่ได้แล้วก็ตัวนี้
ม
ตัวนี้ ตัวนี้ไม่อยากได้มอลลี่ไม่อยากได้ลาบูไม่อยากได้ปักกี้ ไม่อยากได้สวีทบีนไม่อยากได้คูโบ แค่นี้แหละ นอกนั้นก็คือได้หมดเลย แต่จริงๆแล้วอ่ะฉันอยากได้น้องคนนี้ค่ะ
ไหนคะ
กำได้แล้วก็แล้วก็น้อง แล้วก็เนี่ยอยากได้สองตัวนี้แค่นั้นเอง
สกาวแพนด้ากับอะไร กับ crybaby เหรอ
ค่ะ ครายเบบี้จิ้งจอกเก้าหาง
อ๋อ
ความน่าเป็นนักรบผีเสื้ออ้า
อ๋ออะไรค่ะ
ย
เปิดเล
secret ก็เป็นดีมูฉันอยากได้
ย
secret สิบสี่ปีแก่ยากปานไหนว้ายเห็นแล้วจริงว้า ลำเอียงจัด
มันชิ้นใหญ่มาก
ลำเอียงอ่ะ
ไม่ต้องขำเลยค่ะ ลุ้นเลยค่ะ
ทำไม ไม่อ่ะอยากขอ ดามน้องก่อนนะดามน้องฮะน้องน้องตัวใหญ่มากอะเนี่ย ฐานเป็นสีชมพูใส่กันนี่
ว้าว โอ้
หน้ากล่องหน้ากล่องไม่น่าใจ
ดีมาก โอ้คือตัวหน้ากล่องมีฐานไหมคะเนี่ย
เนี่ยน่าจะต้องมีฐานแล้วมั้งอ้าว ไม่มีฐาน
อ๋อ ตั้งอย่างนี้เลยเหรอ
ตั้งอย่างนี้เลยน่าจะตั้งเนี่ยลองตั้ง
อ
นี่ก็ตั้งได้
ื
นี่หนูว่าแล้วทำไมมันถึงเป็นสีชมพู
ม
แต่การน้องมีความไม่มั่นคงอ่ะทุกคนการน้องเป็นเหมือนกระดาษธรรมดาให้ตะกร้อลองจับดูอ่ะมันเป็นกระดาษธรรมดา
อืมมันเป็นไม่
กระดาษ
มันเป็นรุ่นของมันไง เขาทำให้มันเป็น กระดาษแบบไม่เคลือบใช่ไหมคะ กระดาษแบบเปียกน้ำเลย
เปียกเปียกเปียกน้ำอ่ะ
อ
เป็นขุยขุยกระดาษขุย
ืม โอ้ เราได้ตัวหน้ากล่องเหรอคะไหนดูสิคะหนูเอาหน้ากล่องในกล่องมาดูสิ
ใช่ อุ้ยตัวตัวเบามากให้ตะกร้อ เบาผิวเลยอ่ะ น้องมีอะไรข้างในตัวไม่มีเหมือนไม่มีอะไรในตัวน้องเบามาก
อืมหัวสวยมาก
ใช่ สาหร่ายทะเล <laughs> สาหร่ายทะเล
ไหนขอดูกล่องหน่อยสิคะ ไหนหน้ากล่องเฮ้
หน้ากล่องหน้าใจ
ย
หน้ากล่องแต่ไม่น่าใจทุกคนอ้าทำไมฉันอยากได้ secret ที่เป็นดีมูทำไมไม่ได้ secret ก็คือดีมูทำไมไม่ได้เอ่ยทุกคน
ข้างหลังเป็นยังไงคะ น้องทำอะไรอยู่คะเนี่ย น้อง
ฝึกวิชามา มาเหมือนเดิมเลย
<laughs> ฝึกวิชามาน อืม ไหนเราเรียงผลประกอบการของเราวันนี้สิคะ
ขอเก็บของก่อนนะคะ คือแบบรกมาก
อย่าลืมเอาการ์ดออกนะคะ
ใช่ค่ะฉันหนูชอบลืมเอาการ์ดออกตลอดเลย แล้วก็เกือบทิ้งไปแล้ว <laughs> กล่องกล่องลาบูหนักหนักมากใช่ น่ารักทุกตัวเลยค่ะทุกคน นี่
นี
ก็คือผลประกอบการวันนี้
่ ผลประกอบการของเราในวันนี้นะคะ
ใครมือไวไปกดสิบสี่ปีได้ก่อน
นี่น่ารักหนูชอบตัวไหนที่สุดนะคะวันนี้
ดีมูกับคายเบบี้ค่ะลาบูน่ารักลาบูมันเป็นหางดีมูคือทุกอันเนี้ยคือแบบชมพูหมดเลยดีมูค่ะ
ชอบตัวไหน อืมลาบูบูก็น่ารักนะ
คนถามว่าชมพูตรงไหน ฐาน อุ้ยข้างใต้เราไม่ขาวนะมูนะ น่ารัก น้องดูจะต้องเขียนอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ก็เขียน น้องคนนี้ก็ รู้ตัวจะต้องเขียน ถ้าไม่เขียนคือของปลอม นี่น่ารักมาก ผลประกอบการวันนี้ก็ถือว่าน่ารักใช้ได้ ซึ่งตัวที่เราชอบที่สุดเรายกให้ดีมูเบาหวิวเลยทุกคน ดีมูน่าจะเป็นตัวที่เบาที่สุดในคอนะคะ ใครอยากได้ดีมูต้องเอาตัวเบาๆก่อน เบามากทุกคน เนี่ยถ้าเทียบกับคาร์บี้ก็คือแบบหนัก หนัก
ไอชอบ crybaby ตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้น่ารักด้วย น่ารักทุกตัวเลย คือทุกตัวมีสีฟ้าหมด ชมพูหมด แล้วก็สี แล้วก็สีแบบ เหลืองเออลาบูก็มีเหลือง คือแบบทุกตัวมีสีคล้ายๆกันหมดเลยค่ะทุกคน แบบคล้ายกันทุกตัวเลย
<laughs> อันนี้ตัวอะไรคะเนี่ย
อันนี้ตัวหมาดื้อค่ะ ว้ายโอ้มาเหรอ มามามาโอ้ ก็ถือว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะ ใครที่ชอบน้องก็ไปตามเก็บกันได้นะ ใครที่ชอบน้องนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กับไข่นะ วันนี้ขออนุญาตไปให้อาหารลาพีชกันค่ะ บ๊ายบาย